iBerry Group เครือร้านอาหารไทยสุดพรีเมียม สู่ยอดขายกว่า 3,000 ล้านบาท กับข้าวกับปลารสนิยม เจริญแกง ฟ้าปลาทาน ชื่อร้านอาหารเหล่านี้คุ้นหูหลายคนใช่ไหมครับ และใช่ครับ ร้านอาหารทั้งหมดเหล่านี้อยู่ในเครือ iBerry Group แล้วพวกเขามีกลยุทธ์อะไร ถึงกลายเป็นเครือร้านอาหารไทย ที่สร้างรายได้กว่า 3,000 ล้านบาท วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ 1. เริ่มจาก passion และความชำนาญ จุดเริ่มต้นของ iBerry Group คือร้าน iBerry Ice Cream Homemade Premium ที่มีรสชาติไม่เหมือนใคร คุณปลาผู้ก่อตั้ง ใช้ความหลงใหลและเชี่ยวชาญด้านรสชาติไทยผลไม้ไทย เป็นจุดแข็ง โฟกัสเมนูเฉพาะทำให้แบรนด์ชัดเจนและโดดเด่น 2. สร้างแบรนด์หลากหลาย แต่คุมคุณภาพเข้ม iBerry Group ไม่หยุดแค่ไอศครีม แต่ขยายไปหลายแบรนด์ ทั้งข้าวแกงก๋วยเตี๋ยว คาเฟ่ อาหารอีสาน รวมทั้งซีฟู้ด กลยุทธ์สำคัญคือ แต่ละแบรนด์มีตัวตนชัดเจน และคุมคุณภาพเหมือนกันทุกสาขา ลูกค้ารู้สึกเชื่อใจ เพราะไม่ว่าจะสาขาไหน รสชาติและประสบการณ์เหมือนเดิม 3. ขยายธุรกิจแบบค่อยเป็นค่อยไป เริ่มจากร้านเดียวต่อยอดสู่หลายแบรนด์ สู่การขยายสาขา ใช้โมเดลธุรกิจที่ยืดหยุ่น เช่น Cloud Kitchen Delivery ร้านใน 7-Eleven ค่อยๆ เติบโตแบบ 9 ต่อ 9 ลดความเสี่ยงและรักษาคุณภาพ 4. สร้างประสบการณ์ที่ดีและมี Storytelling แบรนด์เน้นประสบการณ์พรีเมียม แต่เข้าถึงง่าย ใช้เรื่องราววัตถุดิบไทย สร้างการจดจำและ emotional connection ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าการกินอาหารคือประสบการณ์ไม่ใช่แค่เรื่องอิ่ม 6. Multi Brand Multi Format มีทั้ง Fine Dining Casual Dining Street Food และ Fast Casual เข้าถึงทุกกลุ่มลูกค้าทั้งวัยทำงาน วัยรุ่น และครอบครัว การมีหลายแบรนด์ช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสสร้างยอดขายรวมเป็นพันล้าน iBerry Group ประสบความสำเร็จเพราะ passion สร้างแบรนด์ชัดเจน คุมคุณภาพ ปรับตัวเร็ว และขยายธุรกิจอย่างรอบคอบ นี่คือสูตรลับของเครือร้านอาหารไทยที่โตเป็นพันล้าน แล้วคุณล่ะครับ ชอบทานเมนูไหน หรือร้านไหนในเครือ iBerry Group บ้าง ถ้าชอบคลิปดีๆ แบบนี้เกี่ยวกับแบรนด์และการตลาด อย่าลืมกดติดตามช่อง BeeTheTepco ไว้เลยครับ